เหมือนเดิมนะเมื่อกี้ที่ผมบอกคือเราอยู่ตรงหทัยราษฎร์5นะมันก็จะชื่อหทัยราษฎร์มอเตอร์ไบค์ ซึ่ง ก็จะอยู่จุดตรงข้ามกับเนี่ยโรงเรียนภูมิสมิธ แต่ผมเชื่อว่าคุณไม่เลยหรอกนะแต่ถ้าหมายว่าคุณมาจากข้างหลังอ่ะเห็นภูมิสมิธก็ตบขวาเข้าเลยหทัยราษฎร์5แต่ถ้ามาจากตรง ฝั่งที่ผมมาก็คือเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยอ่ะนะ ก็เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่ามัน ที่ศูนย์เขามีอะไรยังไงแนะนำอะไรให้บ้างอ่ะนะ มีเจ้าหน้าที่อยู่พอดีเลยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พอดีผม เหมือนกับว่าเนี่ยผมทำช่อง YouTube อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าอยากจะให้พวกกลุ่มเป้าหมายผมเนี่ยเขามาดูมอไซค์คันแรก
ครับ
ใช่ครับ ก็คิดว่าเป็นมือใหม่เลยแต่แค่ว่าเป็นมือใหม่ในส่วนของ2ล้อเพราะคิดว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะขับรถยนต์อะไรกันจนชินแล้วแต่ว่าอยากเริ่มมอไซค์ซึ่งน่าจะเป็น คันแรกแต่ว่าเขาก็คงจะไปพวกบิ๊กไบค์อะไรต่ออย่างเงี้ยผมก็เลยอาจจะลองมาขอข้อมูลสอบถามแล้วก็ดูว่าศูนย์บริการทำอะไรยังไงบ้างนะครับก็ก่อนอื่นผมขอทราบชื่อผู้แนะนำหน่อยครับ
ชื่อเอิร์ธครับเป็นช่างบริการที่นี่ครับผม
คุณเอิร์ธใช่ไหมครับ เป็นช่างอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับโอเคที่นี่ชื่อว่าอะไรครับ
ใช่ หทัยราษฎร์มอเตอร์ไบค์ครับ
โอเคมันอยู่ที่ไหนครับ
อยู่หทัยราษฎร์ซอย5ครับผม
โอเค
เส้นหลักเลยครับ
โอเคก็คือเรามาจากตรงทางถนนนั่นเราก็จะเห็นเลย
ใช่ครับ ถนนเส้นหลักสุวินทวงศ์เลี้ยวซ้ายเข้ามาหทัยราษฎร์เจอเลย
เข้ามาประมาณกี่เมตรครับ
น่าจะ500 เมตรได้ไหมหรือประมาณกิโล500 เมตรไม่แน่ใจไม่ไกลครับเข้ามาไม่ไกล
คือไม่ไกลเนาะ
ร้านแรกเลยครับเข้ามาจากต้นซอยมีร้านแรกเลย
โอเคถ้าเกิดคนขับรถยนต์มามีที่จอดอะไรไหมครับ
มีครับที่จอดอยู่ด้านหลัง
ก็คือเราเลี้ยวซ้ายเข้ามา
ใช่ครับ
แล้วก็เหมือนด้านหลังน่าจะเลี้ยวขวาเข้ามาข้างหลังตัวตึกได้
ใช่ ใช่ครับ
ก็ สามารถจอดรถได้
ได้
รถยนต์นะครับ
ได้ครับได้
โอเค ก็เดี๋ยว ผมอาจจะอยากให้แนะนำก่อนว่าที่นี่เนี่ยขายมอไซค์ยี่ห้อรุ่นอะไรยังไงบ้างแล้วก็มี service อะไรยังไงบ้างก่อนแล้วกันนะครับ
ของทางร้านเราก็จะเป็นเริ่มต้นที่ 125 ซีซีนะครับผม
ครับ
เอ้ยไม่ใช่พูดผิดขอโทษครับ110 ซีซีครับเป็นพวก Honda Wave 110 ซีซีครับทางร้านเราเป็น
อ่า
partner โดยตรงจาก Honda ครับขาย Honda อย่างเดียว
อ๋อ โอเคก็เป็น
เริ่มต้นจาก 110 ซีซีถึง 350 ซีซีครับผม
พาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ก็เชิญครับ นี่ก็จะเป็นเวฟ 110นี่ก็จะเป็นตัวล้อลวดตัวล้อแม็ก
นี่
ตอนนี้ที่ร้านเหลือไม่เยอะครับ
อ๋อโอเคก็คือจะมีพวกเป็นรุ่นเล็กสุดเลยก็คือ 110 ซีซี
ใช่ครับ 110ซีซี125ซีซี
เออ
นี่พวกนี้สปี
สกู ปี้นี่ก็110ซีซีไหมครับ ร้อยเท่าไหร่นะครับ
125ครับ
อ๋อ125ก็คือเล็กสุดเนี่ยคือเวฟ
ใช่ครับ
10ขึ้นมาก็เป็นสกูปปี้
อ่า
โอเค แล้ว
แล้วก็จะมีลีดครับค่าลีด
อ๋อ
อีก125
พวกนี้เรียกได้ว่าเป็นพวกรุ่นยอดนิยมเลยใช่ไหมครับลีลิก
ใช่ครับผม
PCX
PCX ครับที่หน้าร้าน ปกติจะมี Giorno ด้วยครับแต่ Giorno ออกขายดีมาก Giorno ออกดี
อ๋อมันขายดีจริงๆใช่ไหมครับ
ดีมากครับ Giorno ออกเยอะวันละพันสองพัน เอามาไว้จอดปุ๊บมาวันนี้พรุ่งนี้ออกไปหมดแล้วครับ Giorno
อ๋อ
ครับ
ก็เลยจะแทบไม่ค่อยมีโชว์นะ
ได้ครับ
เออ โอเคแล้วอ่ะ PCX 160ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ PCX 110 160ตัวนี้จะเป็น125 160 PCX 100
อุ้ยมี125ด้วยเหรอครับ
มีครับ
อ๋อโอเค
125 150
ทีนี้พอรุ่นใหญ่ขึ้นไปอีกครับจะเป็นประมาณไหนบ้าง
ถ้า จะเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นไปอีกเนาะ ในส่วนของ
พอค่ะ
automatic ก็จะเป็นพวก ADV 350 ครับ แล้วก็เป็น Forza 350 ที่เป็นตัวใหญ่ขึ้นมา
ตรงแถวนี้คือเรียกว่าจะเป็นใหญ่ขึ้นเลย
ใช่
300ขึ้นไปแต่ก็พวกนี้350หมด
ใช่
ก็จะเป็น Forza 350 ADV 350
ใช่
อืมพวกนี้ขายดีไหมครับ
ก็ได้
ขายดีค่ะ
ขายดีอยู่
สำหรับลูกค้าวัยกลางคนค่ะ
คนกลุ่มคนชอบ
อ๋อ
ออกทริป
เที่ยว
ใช่
พวกนี้
อ่า เพราะว่าอะไรครับมันขายดี
ด้วยสมรรถภาพของรถนะครับ บวกกับซีซีที่มันสูง
อ่ามันก็จะทำให้ขี่ง่ายไหมครับ
ใช่ครับขี่ง่ายคล่องตัวเดินทางไกล ไม่เหนื่อยอะครับ
อืมอืม โอเค
นี้
ก็จะมี
แล้วส่วนฝั่งตรงนู้นจะเป็นรถมีครับ
เยอะอยู่ อ๋ออ่ะอันนี้น่าจะตรงกลุ่มเป้าเดี๋ยวช่วยพาไปดูนิดนึง
จะเป็น CB ตรงกลุ่มเป้าหมายได้ครับเชิญครับ
อ่ะก็ อย่างที่ผมย้ำเสมอนะครับสำหรับคนที่จะขี่บิ๊กไบค์เนี่ยใช่ครับหลังๆเนี่ยมันมี Dual Clutch DCT หรือแม้กระทั่ง Automatic เนี่ย แต่คุณอย่าลืมนะครับคุณจะ control มันอ่ะคุณควรจะเลือกอะไรที่มันดิบแบบนี้ก่อนโดยเฉพาะ CC ที่เล็กเพราะมัน control ยาก ก็เดี๋ยวผมจะลองให้คุณเนยเขาลองแนะนำพวกเกี่ยวกับรุ่นพวกนี้แล้วกันนะครับก็ ถ้าเป็นพวกเกียร์มีคลัตช์เนี่ยก็จะมีอยู่3ตัวนี้ให้เลือกใช่ไหมสำหรับที่นี่
ใช่ครับที่ร้านเหลือแค่นี้แหละ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น
ก็
CB 150เนาะ อ่า ที่ตัวที่พี่ใช้อยู่กันที่ร้านเหลืออยู่คันเดียว
อ่าครับ
นี่
อันนี้เหรอครับ
อันนี้อะไรนะ
กรอมหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่ จำชื่อไม่ได้
อ่า
ไม่ค่อยได้
125ซีซีใช่ไหม
ตัวนี้ 125ซีซีครับออกมาใหม่
อ่า แล้ว
ไอ้ส่วนตัวนี้จะเป็น CL 300ครับที่ร้าน
อ่า
แค่นี้แต่ตัวใหญ่กว่านี้ต้องไปเข้าไอ้บิ๊กวิงเนาะ
เอา อ่า
ใช่ครับ
โอเคเอาก็คือหลักๆเนี่ยถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยถ้าเป็นของ Honda เนี่ยเราก็จะมีอ่ะ MSX เรียกว่ากลอมดีกว่า
ใช่ใช่
มัน rebrand เป็นกลอมละ กลอม125ซีซี
CB 150
CB 150R 100 cc แล้วก็โดดมาเป็น
CL
CL 300เลย
ใช่ครับ
อืม ผมลองถามโดยคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ คุณเอิร์ธในฐานะ ช่างแล้วกันสมมุติว่า คนที่อยากจะไปขี่บิ๊กไบค์นะ แต่ว่าอยากจะมันเอาความมั่นใจก่อนเลือกคันเล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณเอิร์ธจะแนะนำเป็นตัวไหนแล้วก็เพราะอะไรแล้วก็ มันจะมีสิ่งอะไรที่ต้องเจอไหมความยากหรืออุปสรรคอะไรเงี้ย
อ่า ก็ต้องพื้นฐานเลยนะครับผมว่าแนะนำเริ่มที่150ค่อยๆขยับดีกว่าเอาความมั่นใจในการขับขี่ลองออกทริปดูก่อน
อืม
เราชอบไหม หรือเราขี่ไปมันเหนื่อยไหม
อืม
เราคิดว่าเราโอเคคุมรถ โอเคแล้วเราอยากจะขยับค่อยๆค่อยๆขยับขึ้นไปทีละหน่อย
ไม่
ในส่วนตัวของผมนะ
ไม่ใช่มันคุมเรานะเราคุมมัน
ใช่เราต้องคุมมันให้ได้ก่อน
อืม
เพราะในการเดินทางเรา มั่นใจว่าเราปลอดภัยแต่คนอื่นเขาไม่ได้มามั่นใจกับเรา
อาจจะเงื้อๆงๆหน่อย
ผมว่า ใช่ครับ
อืม
ก็ต้อง พวกอุปกรณ์ safety ก็สำคัญนะครับพวกนี้ถุงมือหมวกกันน็อกที่ร้านก็มีพวกหมวกกันน็อก
อืม อืม
ครับ
ครับ แล้วผมถามพอดีว่ามันมีกรอมอยู่ข้างๆ125ซีซี ทำไมคุณเอิร์ธถึงข้ามมาเป็น CB 150R
ผมว่าในการเดินทางนะครับด้วยในการเดินทาง
ครับ
เราวิ่งไกลมันมีพวกรถบรรทุก125ซีซีผม ถามว่าเดินทางได้ไหมเดินทางได้เหมือนกันครับ
อ่า
แต่ส่วนตัวผมว่า150น่าจะสะดวกในการแซง
อ่า
หรือ เวลาแรงลมพวกเนี้ยมันน่าจะ control ดีกว่า
อ่า
รถเล็กทั่วไปครับ
คืออาจจะมีกำลังเหลือประมาณนึงเอาไว้แบบบางจังหวะเราขี่แซงมันจะปลอดภัยกว่าแรงมันเรียกมาได้
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
เออกรอมมันอาจจะโอเคมือใหม่ก็ดีแต่ว่าอาจจะขี่ในหมู่บ้านในอะไรความเร็วไม่มาก
ใช่ครับเดินทางได้ครับใกล้
อืมถ้าเดินทางไกลก็ต้องแบบกะให้ดีอย่างเงี้ย
ๆใช่ใช่
บิดมาอาจจะเหนื่อยมากกว่าจะแซงได้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค ถามต่อไปมันมี CL 300อยู่ สมมุติว่า เขาตัด125 150แล้วมา300คิดว่ายัง ไหวไหมครับ
ถามว่ายังไหวไหมมันก็คือตอนเนี้ย ส่วนมากแล้วรถเกือบทุกค่ายเนาะ
ครับ
มันจะไม่ค่อยโดดมา250แล้วอาจจะโดดไปเป็น300เลย
<laughs> ข้ามไปเท่าหนึ่งเลย
ใช่ครับ
อืม
มันก็ถามว่าไหวไหม ต้องถามความมั่นใจตัวเองก่อนดีกว่าว่าพร้อมหรือยัง ในค่า service นู่นนี่นั่นต่างๆ
อืม
ประมาณนี้ครับค่า service จาก150มันก็ เพิ่มขึ้นไปอีกเท่าหนึ่ง มันหลายๆอย่างครับแต่ถามว่า เดินทางก็โอเค
อืม คืออ่าแน่
ผมว่าถ้ามั่นใจจาก150แล้วยังไง300มันก็เบาแล้ว
คือหลักๆเนี่ยอยากให้ถามตัวเองก่อนว่า
ใช่
อ่ะเราขี่มอไซค์เนี่ยอ่ะต่อให้ออโต้ด้วยก็ได้เราขี่แล้วเรารู้สึกคล่องหรือยังเรา
ใช่
ทรงตัวเราเร่งมัดมือเขาเรียกว่ามือละเอียดหรือยัง
ใช่
พอมันเริ่มคุมได้แล้วเนี่ยมันไม่ได้โดดไปมากเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็ยังได้อยู่แล้วเผลอๆจะขี่ง่ายกว่าด้วยเพราะแรงมันเยอะแต่เราคุมได้เราก็เลยไม่เตลิด
ใช่ครับ
อย่างนั้นถูกไหมครับ โอเค พอดีเห็นคุณเนิร์ดบอกเป็นช่างผมในแง่ของคลัชแล้วกันนะครับ ล้อกลอม CB CL ระยะ เขาเรียกอะไรการบีบคลัชหรืออะไรมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันใช่ไหมครับ
ไม่ครับไม่
คือถ้าเรารู้ระยะของคันนั้นแล้วเราปรับตาม
ใช่ ตามที่เราถนัด
ตามแรงมือตามอะไรเราแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไร
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แต่ทุกวันนี้มันฮอนด้าของเราก็มีพวก อ่า ศูนย์ฝึกหัดขับเนาะ
อืม
มันมีครับมันสามารถลงทะเบียนฝึกหัดขับกันได้
อืม โอเค
เพื่อความปลอดภัย
ครับ แล้วก็ทีนี้เมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่อง CC เยอะเดี๋ยวเราลองไปดูที่ตัว CC เยอะกันนิดนึง อ่ะ พูดถึงก็มาก็คือยอดนิยม
ใช่ครับยอดนิยมขายออกทุกวัน
อันนี้สีใหม่ป่ะครับ
ใช่ครับสีตัวใหม่ครับตัวใหม่ล่าสุด
เหมือนไม่เคยเห็นในคู่ในแคตตาล็อก
นี่สีส้มนี่สีเทาลำโบ
นี้เรามาพูดถึงไอ้ตัวยอดนิยมอีกตัวหนึ่งแล้วกันซึ่งปฏิเสธไม่ได้คนน่าจะชอบกันเยอะแล้วก็อาจจะ พยายามอยากให้เป็น ไบค์คันแรกด้วยเหมือนกันนั่นก็คือน่าจะเป็นพวก Forza 350 หรือแม้กระทั่ง ADV 350 นะครับก็ ผมลองถามในแง่มือใหม่ก่อนแล้วกัน เลยคิดว่า อ่ะฟอร์ซ่า350กับ ADV 350เนี่ย ยังพอจะไปได้อยู่ไหม
หมายถึง
ยังพอจะขี่ได้อยู่ไหม
มือใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ถามว่ามือใหม่
เดินไปดูใกล้ๆ
อ๋อ มันถามว่ามันพอไปได้ไหมมันก็พอไปได้ครับแต่รถก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึง ต้องบวกกับความสูง ของคนขับด้วย
อันเนี้ยสิ่งที่มือใหม่ควรอาจจะต้องระวังก็คือน้ำหนัก
ใช่ครับเรื่องน้ำหนัก
ถ้าผมจะไม่ผิดสเปคเนี่ยคือประมาณสัก200
ประมาณนั้น
ร้อยกว่า 200ตีกลมๆ 200
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ บวกของบวกสัมภาระถ้าสมมติออกเดินทางนะก็ตีไปเลย200
ซึ่งมอไซค์พวกนี้ก็จะประมาณสัก110 100อย่างของผม CB 126 104ไม่เกิน 150อันนี้มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ย
ครับ ด้วยความที่มันใหญ่ ตัวมันใหญ่
มันก็อาจจะต้องระวังเรื่องน้ำหนัก
ใช่
เวลาเลี้ยวหรือเวลายูเทิร์นเนี่ยมันจะต่างกับพวก น้ำหนัก แบบเนี่ยรุ่นทั่วไปมากไหมครับ
ใช่ใช่ครับมันต้องจะบอกว่าไงอ่ะมันก็ไม่เหมือนพวกเวฟพวก PCX เนาะที่เราจะเลี้ยวหักได้เลยพวกนี้
หรือแบบว่ายังไม่มั่นใจเราก็ยังยันได้อยู่
ใช่ ใช่ใช่ครับ
หรืออันนี้มันจะหนัก ซึ่ง มันต้องมีทักษะอะไรเพิ่มไหมครับกับการขับ พวกคันที่หนักขึ้น
ก็อย่างที่ผมบอกไปครับทาง Honda เราก็มีศูนย์ให้เรียนรู้เนาะ ครับถ้าเรายังไม่มั่นใจ ว่า เราจะสามารถขับเดินทางไกลๆได้เราลงทะเบียนไปเรียนก่อนเลยดีกว่า
อืมอืม ซึ่งนี่ก็คือคำแนะนำ
ใช่
โอเค อ่ะพูดถึง
เพราะว่าในการขี่รถของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ บอกไม่ได้
พูดถึงการแนะนำแล้วกันนะ เนยคิดว่าก่อนที่จะมาดูมอไซค์นะจะซื้อมอไซค์เนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ย ควรจะต้องทำอะไรยังไงก่อนไหม
ควรจะต้องทำอะไรก่อนไหมใช่ไหมครับ
ก่อนที่จะมาซื้อแบบ
ต้องถามเราก่อนว่าเราชอบ รุ่นไหนตัวไหนศึกษาข้อมูลรายละเอียดรถให้ดีก่อน
อืม
อ่ะโอเคแล้วเราค่อยเข้ามา ดูตัวรถจริงที่ร้าน
อ่า
หรือไปดูศูนย์บริการไหนก็ได้ที่เขามีรถสามารถให้ทดลองขับได้เราไปลองทดลองขับดูก่อน
อืมอืม
ศึกษาก่อนศึกษาข้อมูล
ครับ
ศึกษา ว่าเราชอบ แบบไหนชอบตัวไหน เนี่ยประมาณนี้
อืม แล้วพอหลังจากศึกษาเสร็จแล้ว
ก็อย่างที่ผมบอกครับว่า ไปศูนย์บริการไหนก็ได้ที่มันมีรถทดลองขับก็ลองขับดูก่อนว่าเราโอเคไหม ชอบ feeling ในการขับไหมหรือยังไงหรือเราก็ ลังเลอยู่ อะไรประมาณเนี้ยครับ
โอเค อ่ะสมมุติว่าเนี่ยเลือกเรียบร้อยมาซื้อมาอะไรแล้วเงี้ยนะครับ ผมเห็นพอดีก็เลยถามเพิ่มด้วยเลยเข้าใจว่าหทัยราษฎร์เนี่ยก็น่าจะมีแบบ มี service ให้ลูกค้าด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จะ ฝากให้คุณเอิร์ธช่วยพาไปดูแล้วก็ลองแนะนำให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้
เข้าใจว่าก็จะอยู่ข้างหลัง
ใช่ครับอยู่ข้างหลัง
ตรงนี้ก็คือจะเป็นช่อง service
ใช่ครับ
ของมอเตอร์ไซค์ที่ลูกค้าซื้อกับทางหทัยราษฎร์หรือ
ใช่ครับ
อยู่ในอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ช่วยอธิบายคร่าวๆหน่อยครับตรง section พวกนี้เป็นยังไงอะไรบ้าง
ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ พวกซ่อมบำรุงซ่อมแซมครับเช็ครถสภาพรถก่อนปล่อยรถให้ลูกค้านะฮะ
อืม
ส่วนลูกค้าหลักๆส่วนมากก็จะเป็นพวกถ่ายน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นตามเช็คระยะตาม ทาง Honda เขาได้กำหนดมาครับประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนมากก็จะหลักๆก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้มากกว่า
อืม งาน maintenance ทั่วไป
ใช่ครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะเดี๋ยวนี้เป็น auto ก็ดูไอตัวชุดขับอะไรนะ
ใช่ครับเช็คเบื้องต้น
อ่า ครับ
ถ้าหนักจริงๆรถลูกค้ายังมีประกันนู่นนี่นั่นเราก็สามารถส่งเข้าเคลมกับทาง Honda
อ๋อโอเค
ได้ใหญ่ได้
แล้วส่วนอื่นๆเช่นพวกผมไม่รู้ว่าเขาทำเหมือนแบบศูนย์รถยนต์นะมีเปลี่ยนยางมีอะไรยังไง เพิ่มขึ้นไปด้วยไหมครับ
รถ รถยนต์เหรอฮะ
อย่างมอไซค์พวกเนี้ย
อ๋อมีครับก็มีเปลี่ยนยาง
เปลี่ยน ก็เห็นมันมีปั๊มลมอะไรอยู่ข้างใน เออ
ปั๊มลม
ถ้าเป็นงานหนักนี่ตรงนี้ซ่อมด้วยไหมครับ
ก็ตรงเนี้ยจะบอกว่าตรงเนี้ยของเราเป็นสาขาที่5นะครับสาขาหลักสาขาใหญ่ของเราอยู่ลาดปลาเค้า
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับเป็นสาขาที่5
อ๋อโอเค
สาขาหลักอยู่ลาดปลาเค้าครับถ้าหนักจริงๆอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้ไม่เพียงพอยังไงก็ส่งเข้าที่นู่น
อ๋อ
แต่ช่างเราได้มาตรฐานเพราะมีใบ cert มีนู่นนี่นั่น
อ่าก็คืออบรมมาจาก Honda ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อ่ะถ้าซื้อที่นี่มันอาจจะเป็นซ่อมหนักถ้าตรงนี้เครื่องมือไม่พอก็ส่งไป
ใช่ครับส่งเข้าใช่เข้าสาขาใหญ่ใช่ครับ
สาขาใหญ่ ตรงลาดปลาเค้า อืม
ถ้าหนักจริงกว่านั้นสาขาใหญ่เขาก็จะติดต่อเราเข้าที่ Honda ให้
อืม
เพราะเราเป็น ตรงนี้เป็นสาขาย่อยของเขาเฉยๆสาขาใหญ่เขาก็จะจัดแจงเรื่องพวกนั้นให้ซะส่วนมาก
อ๋อ โอเค โอเค อืม
พวกน้ำมันเครื่องของเราก็จะเป็นของทาง Honda อย่างเดียวครับ
ก็คือเราก็อ่ะพูดแบบชาวบ้านให้สบายใจคืออะไหล่แท้นะ
ใช่อะไรแท้ทุกชิ้นครับ
อ่า ช่างก็อบรมแท้นะ
ใช่ครับมีใบ cert
จาก Honda นะ โอเคก็คือเข้ามามั่นใจได้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบริเวณที่คร่าวๆนะครับ
จอดรถยนต์ก็ด้านนอกขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ครับ
อ่า
ไม่มีอะไรตรงนู้นครับ
อะไรครับ
ตรงนู้นไม่มีอะไรมีแต่ทำกับข้าว
อ๋อ อืม
โอเค
โอเค ครับคร่าวๆก็อ๋อเนี่ยมีเซอร์ถ่ายไว้หน่อย อืม ก็โอเคนะครับคร่าวๆผมก็ลองพามาให้ดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วสำหรับคนที่อยู่ในเขตมีนบุรีหรือเขตใกล้เคียงมีอะไรบ้างครับมีนบุรี ของสามวา
มินบุ คลองสามวาสุวินทวงศ์ ประมาณ
อยู่ในเส้นละแวกนี้ผมว่าก็ลองมาดู ที่หทัยราษฎร์มอเตอร์ดูก่อนก็ได้นะของ Honda แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งที่ผมเน้นก็เนี่ยเขามี เกียร์ manual ให้ดูด้วยนะ Grom CB 150R หรือ CL 300 ก็มีให้ดูก็ ลองมาดูลองมาปรึกษาที่นี่ได้ก่อนที่นี่เวลาเปิดปิดเป็นยังไงครับ
เปิด8:30ครับปิด 6:30ครับแต่ทำสัญญาได้ช่วง9
ครับ
โมงถึง5:30
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันครับจะหยุดแค่1 วันต่อเดือนครับช่วงกลางเดือนวันอาทิตย์
อ๋อเป็นวันอาทิตย์ที่2
ใช่ครับวันอาทิตย์ที่2ของเดือน
ประมาณนั้นนะ วันเดียวแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์หยุดไหมครับ
หยุดครับหยุด
ในส่วนศูนย์บริการวันเวลาเปิดปิดเป็นไงครับ
เหมือนกันเลยครับเปิด
อ๋อโอเคเปิดปิดด้วยกันเลย
ใช่ครับ
อืม โอเคครับงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้ผมอยากจะให้คุณเอิร์ธลองฝาก ที่หทัยราษฎร์มอเตอร์ไบค์ไว้ให้แฟนๆเขานิดนึงแล้วกันนะครับ
ได้ครับก็ ยังไงก็ถ้าสนใจรถรุ่นไหน แวะมาดูได้ครับที่หทัยราษฎร์ซอย5หทัยราษฎร์มอเตอร์ไบค์ครับ
อืม
โอเคก็ทางร้านขายตั้งแต่110ซีซีถึง 350ซีซีครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ครับผมทุกรุ่น
มี อืม อืม
ครับ
เงื่อนไขอะไรพิเศษก็เดี๋ยวลองมาติดต่อ
ก็เดี๋ยวลองมาติดต่อด้านในครับ
ก็จะมีอัปเดตให้ทางช่องทางติดตามบนสื่อสังคมออนไลน์ทั่วไปใช่ไหมครับทาง
ก็มีแฟนเพจหทัยราษฎร์มอเตอร์ไบค์ครับใน Facebook แล้วก็จะเป็น
ครับ
TikTok หทัยราษฎร์มอเตอร์ไบค์ครับ HRT
ก็
โอเคประมาณ
คนไหนสนใจก็เข้าไปดูไปสอบถาม inbox อะไรได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับทางนั้นก็จะอัปเดตคลิปอัปเดตโปรโมชั่นลงเรื่อยๆครับ
อืม
ทุกๆวัน
ก็รวมถึงแคมเปญอะไรพิเศษรุ่นใหม่อะไรไงก็
ใช่ อาจจะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี ช่วง แคมเปญเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นไปเที่ยวก็ มีเหมือนกัน
ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะลองขึ้นรายละเอียดไว้ให้ดูแล้วกันสำหรับคนที่สนใจแล้วอย่างที่บอกอยู่ในเขตเนี่ยมีนบุรีหรือแถวเนี้ยคลองสามวาอะไรลองเข้ามาดูติดต่อเจ้าหน้าที่ทั้งหลายแหละนะครับ ก็จะมีคนคอยดูแลให้แล้วก็ บรรยากาศมันเงียบเงียบดีที่ผมชอบนะ ก็มาเลือกได้เต็มที่เลย ก็มีให้ดูเลือกเยอะแยะ แต่อย่างที่ผมย้ำนะครับ พยายามจะไปบิ๊กไบค์พยายามเลือก manual แล้วกันซึ่งที่นี่มี แล้วก็สำหรับคนที่ชอบ 150 ก็มี CB 150R แบบผมนะก็ลองมาดูแล้วกัน สำหรับ episode ของตัวหทัยราษฎร์มอเตอร์ก็วันนี้จบเท่านี้นะครับ